สวัสดีครับ สวัสดีชาวพีเอสดีไซน์ทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาดู เปลี่ยนจอของปาเจโร่นะครับ 2012-13 นะครับ มันที่อาการมันก็คือจอขาวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าถ้าไอจอของคุณเนี่ยมันเป็นสีขาว นะครับ อย่าไปซ่อมหรืออย่าไปซื้อตรงรุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่มาใส่นะครับ เพราะว่า มันจะเสียเหมือนกันนะ ใช้ได้ไม่นานหรอกนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปซ่อมเอยหรือว่าจะซื้อ ต่อจาก ใครมานะครับ เพราะว่ายังไงเอามาใส่อะถ้าเป็นรุ่นที่มันเป็น USB นะ เสียทุกจอนะครับ แล้วซ่อมก็ ผมว่าไม่จบอะนะครับ อันเนี้ยผมว่าเขาน่าจะซ่อมมาแล้วล่ะ นะ แต่ก็คงจะไม่จบเหมือนกันนะครับ คือผมแนะนำว่าถ้า เป็นรุ่นที่ไม่ว่าจะเป็นไททันหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเป็นรุ่นที่ว่าใช้ USB ได้อะ อย่าไปซ่อมมันนะครับ ให้แนะนำเปลี่ยนนะครับ คันนี้เขาก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นจอ 9 นิ้วนะครับ Android ตรงรุ่นนะฮะปลั๊กเปิกเสียบได้เลย แต่ก็ จะมีเป็นบาง ปลั๊กอะคือมันให้มาแต่มันก็ไม่ได้ครบนะ เดี๋ยวผมบอกก่อน นะครับ ที่ไม่ครบก็คือ มันก็จะเป็นชุด กล้องถอยหลังนะฮะเราต้องมาแปลงสายสัญญาณกับ จัม ไฟเกียร์ถอยเข้านะครับ กับ ACC นะครับเขาไม่ได้ให้มา เอ้ย ไฟรี นะครับ ACC ว่าไฟหรี่นะครับ เวลาเปิดไฟหรี่แล้วหน้าจอ drop เขาก็ไม่ได้ จัมมาให้นะฮะเราต้องทำการจัมเองนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม นะครับ ก็ กล้องจอหลัง จอบนเพดานก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่มีรุ่น มิตซูรุ่นที่ จอตัวนี้ใช้เป็น USB ได้นะครับ ก็ถ้ามันเสียหรือมันอะไรยังไงก็ แนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะครับ อย่าไปหาของเดิมหรืออย่าไปซ่อม นะครับ มันจะไม่คุ้มและมันแพงด้วยเวลาซ่อมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ กับ การเปลี่ยนจอนะครับ แล้วก็มาบอกว่า มันไม่คุ้มนะครับสำหรับ มิตซูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไททันหรือปาเจโร่ นะครับผม